ค่ะสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเจ็ดอุบลราชธานีเชิญชวนค่ะผู้ใดที่สนใจสมัครเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรผู้ประกอบการอาหารไทยจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงอบรมฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายค่ะ โดยผู้สมัครนะคะต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะคะสัญชาติไทยอายุตั้งแต่สิบแปดฮอดห้าสิบปีเป็นผู้ว่างงานเป็นนักศึกษาชั้นปีสุดท้ายในระดับปวช ปวส หรือปริญญาตรีรวมถึงแรงงานในระบบแรงงานอิสระ สำคัญก็คือสุขภาพร่างกายและก็จิตใจบ่เป็นอุปสรรคต่อการฝึกนำค่ะต้องใจพร้อมกายพร้อมเนาะค่ะเนาะสามารถเข้ารับการฝึกอบรมได้ตลอดหลักสูตรโดยเพิ่นสิเปิดรับสมัครตั้งแต่มื้อนี้ฮอดสิบหกพฤษภาคมนี้สมัครฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ครับ
รับสมัครจำนวนยี่สิบคนเท่านั้น
อืม
ยี่สิบคนนะคะไผ
ครับ
ฝ่าวก่อนได้ก่อนยี่สิบคนนะคะอบรมระหว่างวันที่สิบเก้าฮอดยี่สิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพิ่นบอกว่ามื้ออบรมอาจสิมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสมเพิ่นสิอบรมตั้งแต่เก้าโมงเช้าฮอดสี่โมงแลงรวมจำนวนนี่หนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงนะคะอยู่ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเจ็ดอุบลราชธานีเอาไผสนใจก็เตรียมตัวได้ผู้ใดที่เข้ารับการอบรมได้รับสิทธิประโยชน์ดังนี้ค่ะ ค่าอาหารกลางวันนะคะกินข้าวเที่ยงฟรีนะคะมีมีเงินให้นะคะก็คือค่าอาหารกลางวัน
ครับ
วุฒิบัตรสำหรับผู้ผ่านการฝึกอบรมและก็มีสิทธิ์เข้ารับการทดสอบมาตรฐานฝีมือผู้ประกอบการอาหารไทยระดับหนึ่ง เอาผู้ใดสนใจค่ะที่ต้องการอบรมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมรวมถึงการสอบถามการสมัครอบรมได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเจ็ดอุบลราชธานีหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code เดี๋ยวอีกสักหน่อยหนึ่งทีมงานอาจจะมี คิว อาร์ Code ให้บ่คะขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะเพื่อสมัครแบบออนไลน์ได้ง่ายถ้าสมมติยังไม่ได้สแกนก็โทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะหรือว่าเข้าไป Facebook เพิ่นก็ได้ Facebook Fanpage นะคะสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเจ็ดอุบลราชธานีหรือเบอร์โทรศัพท์ค่ะศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ สองต่อ เจ็ดห้าสองห้านั่นเองค่ะเอาช่องทางกับอยู่ด้านล่างคุณผู้ชมเห็นนะคะเนาะเอาคนหากันได้นะคะแคปหน้าจอไปก่อนนะคะเนาะ
ครับ